ชายคนนี้ขับเรือออกมาแล้วเจอกับพายุ ซึ่งพายุนั้นมันก็ทำให้เรือของเขาล่ม จนทำให้เขาต้องมาติดอยู่ที่เกาะร้าง ซึ่งเกาะร้างนั้นก็เป็นแค่เกาะเล็กๆ ไม่มีแม้แต่น้ำดื่มและอาหาร แต่จู่ๆเขาก็ได้เจอศพหนึ่งลอยมาเกยตื้น แล้วผมขอรับรองกับทุกคนเลยครับว่านี่จะเป็นหนังติดเกาะที่แปลกที่สุดเท่าที่ทุกคนเคยดูมา สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Swiss Army Man คู่เพี้ยนผจญภัยเกาะร้าง โดยจะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฮงค์ระหว่างที่เขามาล่องเรือเขาก็เจอกับอุบัติเหตุเข้า และอุบัติเหตุนั้น มันก็ทำให้เขาต้องมาติดที่เกาะร้าง แต่แล้วเขาก็ได้เจอศพหนึ่งลอยมาเกยตื้น และศพนั้นมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ของช่องด้วยนะครับ คุณณัฐพัฒน์วงศ์สุนไกร ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการ donate สนับสนุนช่อง แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนท่านอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เรื่องก็เปิดมาที่ทะเลแห่งหนึ่ง มีสิ่งของต่างๆลอยมาตามน้ำเรื่อยๆ โดยที่ตามสิ่งของพวกนั้น มันมีข้อความขอความช่วยเหลือของแฮงค์อาหารและน้ำค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ จนตอนนี้เองแฮงค์ก็หมดความหวังแล้ว เขากำลังคิดที่จะฆ่าตัวตาย แต่จู่ๆก็มีศพศพหนึ่งลอยมาเกยตื้น เขารีบวิ่งไปดูที่ศพนั้น เพราะเขาคิดว่าศพนั้นอาจจะยังมีชีวิต แต่กลายเป็นว่ามันไม่ใช่ สิ่งเดียวที่ออกมาจากศพนั้น มันมีเพียงแค่ตดของศพ เขาท้อแท้จนพูดกับศพศพนั้น นี่นายรู้ไหม สิ่งที่ฉันคิดว่าจะได้เห็นก่อนตาย ฉันคิดว่าฉันจะได้เห็นความทรงจำดีๆของฉันที่ผ่านมา ได้รำลึกเรื่องราวต่างๆในชีวิต และจะได้เห็นสิ่งสวยงามต่างๆก่อนตาย แต่มันก็น่าตลกดีนะ ที่สิ่งสุดท้ายที่ฉันเห็น มันกลายเป็นศพของนายซะอย่างนั้น และแฮงก์ก็ตัดสินใจไปฆ่าตัวตายอีกครั้ง แต่จู่ๆมันก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เมื่อศพศพนั้นค่อยๆตดแรงขึ้นเรื่อยๆ แฮงก์จึงคิดอะไรบางอย่างบ้าๆขึ้นมาได้ โดยเขาขึ้นไปขี่ศพศพนั้น โดยเขาจะใช้ศพนี้เป็นเรือ แล้วก็ใช้ตดของศพเป็นพลังในการขับเคลื่อน แล้วมันก็ได้ผลอย่างน่าเหลือเชื่อ แฮงก์ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็พบว่าเขามาอยู่ที่อื่นแล้ว แผนที่เขาใช้มันได้ผล แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมาอยู่ที่ใหม่แล้ว สัญญาณโทรศัพท์ก็ยังไม่สามารถใช้การได้ แฮงก์เองก็มานั่งเซ็งกับศพศพนั้น และเขาก็นึกขึ้นมาได้ เขาจะต้องเดินต่อไป มันอาจจะมีคนอยู่แถวนี้ก็ได้ และด้วยความที่ศพศพนี้ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ เขาจึงตัดสินใจพาศพนั้นเดินทางไปด้วย พวกเขาสองคนเดินทางเข้าป่ากันไปเรื่อยๆ และพวกเขาก็ได้เจอกับซากกองขยะที่ทิ้งเอาไว้ ศพที่เขาแบกมาเองมันก็ยังตดอย่างไม่หยุดหย่อน จนเขาต้องเอาไม้ที่อยู่แถวนั้นอุดรูเอาไว้ แฮงค์เดินทางต่อมาเรื่อยๆจนฟ้ามืด และเขาก็เข้าไปพักในถ้ำที่อยู่แถวนั้น แฮงค์ต้องกรองน้ำฝนเพื่อที่จะเอามาดื่ม แต่มันก็ได้น้ำจำนวนที่น้อยมากๆ ถ้ามันยังเป็นแบบนี้เรื่อยๆ มีหวังเขาต้องตายแน่ๆ แฮงค์ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพร้อมกับความสิ้นหวัง แต่แล้วเขาก็ได้เจอเรื่องแปลกๆเข้า เมื่อที่ปากของศพศพนั้น มันมีน้ำจำนวนมากไหลออกมา เขาลองใช้แก้วรองน้ำพวกนั้น กลายเป็นว่าน้ำพวกนั้นคือน้ำสะอาดที่สามารถกินได้ และทุกครั้งที่เขาดันอกของศพศพนั้น น้ำพวกนั้นก็จะไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง และเรื่องมันก็ประหลาดขึ้นอีกขั้น เมื่อศพนั้นสามารถพูดได้ศพนั้นบอกกับแฮงค์ว่าเขาชื่อแมนนี่แต่แมนนี่เองไม่มีความทรงจำหลงเหลืออยู่เลยสักนิดเขาพยายามพร่ำบอกกับตัวเองว่าตัวเองไร้ค่าแต่แฮงค์ก็บอกว่ามันไม่ใช่เลยนายรู้ตัวไหมเนี่ยว่านายทำให้ฉันรอดมาได้และนายก็ดูความสามารถของนายสินายสามารถพ่นน้ำสะอาดออกมาจากปากได้ฉันคิดว่านายพิเศษเลยแหละแฮงค์พยายามจะกู้คืนความทรงจำของแมนนี่มันอาจจะเป็นหนทางที่สามารถพาเขากลับบ้านได้เขากับแมนนี่ออกเดินทางต่อกันไปเรื่อยๆและระหว่างที่พวกเขากำลังพักแมนนี่ก็เหลือบไปเห็นหนังสือโป๊ที่วางทิ้งเอาไว้แล้วมันก็ทำให้น้องชายของเขาแข็งขึ้นมาแต่กลายเป็นว่าแม้แต่น้องชายของเขามันก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือได้โดยมันเปรียบเสมือนเข็มทิศแฮงค์จึงใช้มันในการนำทางพวกเขาเดินทางต่อกันมาเรื่อยๆแต่ระหว่างทางพวกเขาก็เจอสัตว์ป่าเข้าพวกเขาลื่นไถลตกเขาลงมาเรื่อยๆและแมนนี่ก็เหลือบไปเห็นรูปในโทรศัพท์ของแฮงค์โดยแมนนี่ก็นึกว่าโทรศัพท์นั้นคือโทรศัพท์ของเขาและคนที่อยู่ในรูปก็คือแฟนแต่ความจริงแล้วผู้หญิงที่อยู่ในรูปนั้นเธอคือผู้หญิงที่แฮงค์แอบชอบมาตั้งแต่วัยรุ่นแต่เขาก็ไม่มีความกล้าพอที่จะสารภาพรักเขาจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้โดยการใช้เธอเป็นตัวเรียกความทรงจำของแมนนี่โดยการที่เขาจำลองสถานการณ์ต่างๆขึ้นมาแมนนี่ได้เรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆและเขาก็พบว่าชีวิตมันสวยงามมากทั้งการนั่งรถเมล์ชมวิวตอนกลับบ้านการที่เขาได้เจอกับสาวที่ชอบระหว่างทางและแฮงก์ก็ได้พบพลังใหม่ในตัวแมนนี่นิ้วของเขาสามารถจุดไฟได้และแฮงก์ก็สามารถใช้มันในการทำอาหารกินได้อย่างอร่อยอร่อยเขาพยายามที่จะสร้างสถานการณ์อื่นให้แมนนี่และยิ่งแมนนี่ได้เรียนรู้เรื่องต่างๆในชีวิตมันยิ่งทำให้เขามีพลังวิเศษมากขึ้นทั้งปากของเขาที่เมื่อใส่อะไรลงไปก็ตามเขาก็สามารถยิงมันออกมาด้วยพลังมหาศาลแฮงค์จึงนำพลังนั้นมาใช้ในการล่าสัตว์จนพวกเขามีอาหารกินอย่างอร่อยอร่อยแมนนี่รู้สึกว่าการที่เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตมันยิ่งทำให้เขามีความสุขมากยิ่งขึ้นพวกเขาออกเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนพวกเขาได้เจอกับท่อส่งน้ำที่อยู่ที่ลำธารตอนนี้พวกเขาเกือบทำสำเร็จแล้วแต่แล้วแฮงค์กับแมนนี่ก็พลัดตกน้ำและแฮงค์ก็ได้พบพลังใหม่ในตัวแมนนี่ปากของเขามีออกซิเจนพุ่งมาอย่างไม่จำกัดแฮงค์จึงใช้ออกซิเจนนั้นในการหายใจและเขาก็ใช้พลังตดของแมนนี่พุ่งออกจากน้ำพวกเขาออกเดินทางต่อกันมาเรื่อยๆจนตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์ก็สามารถใช้การได้แล้วและแฮงค์ก็ไปเปิดดูอินสตาแกรมของสาวคนนั้นแต่กลายเป็นว่าเธอแต่งงานมีลูกไปซะแล้วซึ่งนั่นมันก็เป็นสิ่งที่แฮงค์รู้อยู่แล้วแต่เขาก็รับกับความจริงไม่ได้ที่ผู้หญิงที่เขาแอบชอบมาหลายปีเธอดันมีครอบครัวไปซะแล้วและนั่นก็ยังเป็นเหตุผลที่แฮงค์ออกเรือมาอีกด้วยเขากลับมาหาแมนนี่แต่ก็เจอหมีโจมตีเข้าแฮงค์จึงใช้พลังตดของแมนนี่ในการหนีออกมาและแฮงค์ก็ได้บอกความจริงกับแมนนี่พอแมนนี่ได้รู้ความจริงเข้าเขาก็พบว่าชีวิตที่สวยงามของเขามันได้ถูกพังทลายลงไปเรียบร้อยแล้วแฮงค์พลัดตกจากต้นไม้และโดนหมีทำร้ายเข้า แต่จู่ๆร่างกายของแมนนี่ก็กลับมาขยับอีกครั้ง และแมนนี่ก็ได้ช่วยชีวิตของแฮงค์เอาไว้ แมนนี่พาแฮงค์เดินทางต่อมาเรื่อยๆ จนพวกเขามาถึงบ้านของหญิงสาวคนนั้น แมนนี่ยังไม่เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้น เขาพยายามที่จะไปบอกรักเธอคนนั้น แต่แฮงค์ก็พยายามห้ามเอาไว้ แฮงค์ให้แมนดี้มองความจริงที่ตัวเขาเป็นศพ นายจะไปหาเธอในสภาพนี้เนี่ยนะ และในที่สุดแมนดี้ก็ได้มองความเป็นจริงในตัวเขา โดยแมนดี้ก็ได้พูดกับแฮงค์ไม่แน่คนเราทั้งหมดอาจจะน่าเกลียดไร้ค่า เป็นเศษสวะ แต่บางทีถ้ามันมีใครสักคนที่โอเคกับมัน นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอ จู่ๆสาวคนนั้นกับลูกก็ออกมาจากบ้าน แล้วเมื่อแมนนี่ได้เผชิญหน้ากับความจริง ร่างกายของเขามันก็หยุดทำงานอีกครั้ง ตอนนี้แฮงค์ได้รับความช่วยเหลือแล้ว แต่แฮงค์พยายามบอกกับทุกคนว่าแมนนี่มีชีวิต แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่เชื่อเขา เพราะศพของแมนนี่เองมันก็ตายมานานมากแล้ว แฮงค์จึงพาศพของแมนนี่หนีมาจากที่แห่งนั้น ทุกคนเองก็ตามมาและคิดว่าแฮงค์เป็นบ้า แต่จู่ๆศพของแมนนี่ก็ตกออกมาอย่างรุนแรงอีกครั้ง ทุกคนเองก็ถึงกับทึ่งและแทบไม่เชื่อสายตา แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว มันก็กลายเป็นเครื่องยืนยันคำพูดของแฮงค์พ่อของแฮงค์ที่พวกเขาสองคนแทบไม่ได้คุยกัน เขาก็ยอมรับในตัวแฮงค์กล้องเองก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้ และแมนดี้ก็ลอยจากไป เขาจากไปเพื่อไปช่วยเหลือคนที่เป็นแบบแฮงค์เพื่อตอบแทนสิ่งที่แฮงค์สอนกับเขา และ Swiss Army Man ก็จบลงแค่นี้ครับ เราก็มาถึงส่วนบทวิเคราะห์ของเรื่องนี้กันแล้วนะครับ โดยที่ประเด็นหลักของเรื่องนี้ มันต้องการจะสื่อถึงชีวิตของคนเราเนี่ยแหละครับ โดยแฮงค์คือตัวแทนของคนที่ผ่านเรื่องราวต่างๆ มาแล้ว ส่วนแมนนี่ก็เปรียบเหมือนเด็กที่กำลังโตขึ้น โดยที่เราจะได้เห็นจากต้นเรื่องเลยครับ แฮงค์ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆ มามากมาย ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับแมนนี่ ที่เมื่อเขาได้เริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิต ทุกอย่างก็ดูพิเศษและสนุกสนานไปซะหมด มันก็เหมือนกับเราตอนที่ยังเป็นเด็กอะครับ ตอนที่เราได้ขึ้นรถเมล์ครั้งแรก มันคืออะไรที่ตื่นเต้นมากๆ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆ พอเรานั่งรถเมล์จนชินแล้ว มันกลับกลายเป็นความน่าเบื่อซะอย่างนั้น หรือแม้แต่การที่เราได้ชอบใครสักคนครั้งแรก มันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยครับ แม้แต่การได้เห็นหน้า ได้สบตากับคนที่ชอบ หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อย มันก็ทำให้เราตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อพอเราโตขึ้น เราได้พบเจอกับเรื่องแย่ๆของมัน การอกหัก การถูกทิ้ง การถูกบอกเลิก ความรักที่เราเคยมองว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ มันกลับกลายมาเป็นความทุกข์ซะอย่างนั้น จนถึงขนาดที่บางคนอยากฆ่าตัวตาย นี่แหละครับความหมายที่เรื่องต้องการจะสื่อกับเรา และอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือชีวิตของเราดำเนินไปด้วยเป้าหมายที่ทำให้เราอยากมีชีวิต ตัวอย่างเช่นแมนนี่เลยครับพอเขามีเป้าหมายว่าอยากไปเจอหญิงสาวคนนั้นให้ได้ มันก็ทำให้เขามีเป้าหมายในการใช้ชีวิต เรื่องนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ แต่เราก็ได้เห็นกันแล้ว การตั้งเป้าหมายและวาดฝันอะไรบางอย่างเอาไว้ มันจะทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนครับ ยิ่งเป้าหมายใหญ่มากแค่ไหน มันยิ่งจะทำให้เราผิดหวังมากเท่านั้น แล้วมันก็มีข้อความหนึ่งที่ทำให้ผมชอบหนังเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ มันก็คือข้อความที่แมนดี้พูด ไม่แน่คนเราทั้งหมดอาจน่าเกลียดไร้ค่า เป็นเศษสวะ แต่ถ้าบางทีมีคนที่โอเคกับมัน มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก โดยที่ความหมายของประโยคนั้น มันหมายถึงชีวิตของคนเรา จริงๆ แล้วเราก็แค่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจตัวเราเท่านั้น เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น ซึ่งผมก็มองว่ามันค่อนข้างจริงครับ อย่างเช่นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเลยครับ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด มันไม่ใช่ยา ไม่ใช่หมอครับ แต่สิ่งที่เขาต้องการ มันคือคนที่เข้าใจเขาและคอยอยู่ด้วย จะเรียกได้ว่ามันคือยารักษาที่ดีที่สุดเลยก็ได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกคนรับชมกัน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ